ปลูกดาวเรืองนะครับ มือใหม่นะครับผม ไม่ต้องกลัวครับ ตลาดเรามีส่งมีรับครับผม ขอแค่คุณผลิตดอกให้ได้ก็พอครับผม
<laughs> วันนี้อาจารย์มาเยี่ยมเพื่อที่จะลงมีดปฐมฤกษ์เนาะอาจารย์ก็ดีใจนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิด เรามีรถมารับถึงสวนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องตลาด แต่ราคามันจะขึ้นจะลงนี้มันอยู่ที่กลไกของตลาด 0944689895 อาจารย์สังคมสายทองยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ แต่ขอให้ได้ปลูกแปลงใหญ่หน่อยนะครับ ก็คือว่าปลูก 4 ไร่ 20,000 ต้นขึ้นไปนะครับ เราพร้อมที่จะให้ความรู้นะครับ เรามีพี่เลี้ยง เรามีต้นกล้าพันธุ์ดีที่จะมาให้ท่านปลูกนะครับ แล้วก็ถ้าท่านอยากจะมาดูแปลงตัวอย่างที่ภูทอกเบอร์ครับ
0649921715 ครับ
วีรพล
วีรพลแจวจันทึกครับ
แจวจันทึก
ครับผมถ้าอยู่ใกล้ ก็แวะมาดูได้ครับ มาเยี่ยมมาชมมาศึกษาหาความรู้แบ่งปันกันครับผม
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ โอกาสนี้ขอให้ร่ำรวยครับ คุณวีรพลครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
และก็ขอบคุณแฟนเพจ และก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ